ยอดคำค้นหา Memecoin บน Google พุ่งทะลุจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์พูดได้เต็มปากเลยว่าขาขึ้นของคริปโตรอบนี้สิ่งที่โดดเด่นและมาแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นเหรียญมีมไม่ว่าจะเป็นเหรียญตลาดใหญ่ระดับตำนานอย่าง Dogecoin หรือเหรียญหน้าใหม่ไฟแรงอย่างมูดก็ยังคงพุ่งทะยานต่อเนื่องแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดชะงักในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ข้อมูลจาก Google Trends ยังเผยให้เห็นว่าการค้นหา Memecoin ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ และได้สร้างสถิติใหม่เป็นประวัติการณ์ในเดือนพฤศจิกายนข้อมูลชี้ให้เห็นว่ายอดคำค้นหาอันดับต้นๆมาจากทวีปแอฟริกาเช่นไนจีเรียตามด้วยเซนเฮเลนาจากนั้นจะเป็นฝั่งของอเมริกาใต้อย่างเอธิโอเปียโดยมีลำดับที่สี่เป็นประเทศจีนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเพราะทางประเทศจีนนั้นมีนโยบายอย่างชัดเจนในการไม่สนับสนุน cryptocurrency อย่างไรก็ตามสำหรับบ้านเรานั้นเหรียญมีมอาจไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนสนใจมากนักจึงทำให้ยอดการค้นหาอาจไม่มากเท่ากับประเทศอื่นๆส่วนในฝั่งของยุโรปและอเมริกาก็ไม่ได้มีการค้นหาเยอะมากนะ ซึ่งคาดว่าพวกเขาน่าจะใช้คำค้นหาแบบเจาะจงมากกว่าเพราะรู้ชื่อของมีมหรือคริปโตสกุลนั้นๆทำให้ไม่จำเป็นต้องค้นหาด้วย keyword Memecoin ทั้งนี้เมื่อเทียบคำค้นหากับบิตคอยน์แล้ว Memecoin ยังห่างชั้นอยู่อีกมากเพราะนอกจากมันจะเป็นเรื่องที่ใหม่ด้วยความที่ไม่ว่าใครก็สามารถออกเหรียญมีมเองได้ทำให้มันเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่อการถูกโกงสูง จึงทำให้ไม่ได้รับความสนใจมากนักแม้ว่าสถานการณ์ของตลาดในตอนนี้กำลังใกล้เข้าถึงจุดพีคแล้วก็ตามที่มาสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ